ฮัลโหลทุกคนจ๋าทริป One Day Trip กำเนิดขึ้นอีกแล้วค่ะ วันนี้เรา ไปที่เมือง Bath กันค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแพดดิงตันจากลอนดอนไป Bath อะแค่ชั่วโมงเดียวจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปกินก่อน กาแฟกาแฟ ร้านมันเยอะนะในแพดดิงตันเนี่ย วันนี้เราเดินทางแบบ เออช้ามากๆ คนก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะเขาแบบมาทำงงทำงานกันเนาะ เออหาร้านกาแฟ ที่มันไม่ค่อยมีคน อ๋อ วัน ค่ะโอเค เดี๋ยวเราซื้อกาแฟกาแฟก่อน ทุกคนจะได้กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวเราไป ดูที่บอร์ดก่อนว่าเขาโชว์แพลตฟอร์มหรือยัง เรามาถึงก่อนที่เราซื้อ ticket ไว้อะประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็เลยมีเวลาซื้อกาแฟจ้า เพราะว่ากว่าเขาจะโชว์แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มอะน่าก็น่าจะประมาณสักก่อนสักรถไฟออกสักยี่สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบนาทีประมาณเนี้ย นะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าแพลตฟอร์มไหนแต่ในแอปที่เราซื้ออะ อ่ามันโชว์แล้วนะว่าแพลตฟอร์มสามแต่ต้อง make sure ที่บอร์ดอีกทีหนึ่ง โอเค เจอกัน Bath เก้าโมงยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ ยังไม่โชว์แพลตฟอร์มที่ฉันจะต้องขึ้นเลยว่าฉันจะขึ้นตรงไหน ขึ้น preparing เลยนี่บอร์ดข้างหลังเรายังไม่โชว์ Oh my god รถไฟโชว์แพลตฟอร์มแล้ว มันตรงด้วยกับในแอปที่บอก อ่ะ นี่ รถไฟมาแล้ว ไปขึ้นรถไฟกัน ในตั๋วนะคะที่เราซื้ออ่ะมันโชว์โค้ดแล้วก็เลขที่นั่งด้วย เราก็จำเป็นจะต้องนั่งตามเลขที่เราจองมานะครับ แล้วค่าตั๋ว รถไฟในยุโรปอะแต่ละวันมันไม่เท่ากันนะคะทุกคน เราก็เลยจะไม่ได้บอกราคา เพราะว่าช่วงเวลาของการเดินทางวันที่อะไรใดๆอะ มันไม่เท่ากันจ้าราคารถไฟ โอเคนะ เดี๋ยวรีบไป ขึ้นรถไฟจ้ะไป ที่นั่งนะคะกว้างขวางจ้า เราก็ดู นี่นะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะขึ้นเออว่าที่นั่งแต่ที่อย่างเงี้ยนะคะ มีที่นั่งมีคนนั่งแล้ว แบบนี้ตรงที่นั่งข้างเราไม่มีใครนั่งจ้ะ โอเคเลยจ้ะ รถไฟจะออกแล้วจ้า รถไฟออกตรงเวลามาก อ่ะเดี๋ยวยังไงเราเจอกันที่ Bath นะคะ ว่าที่ Bath เราจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวอย่างแรกหาข้าวกินจ้า เสร็จแล้วก็เออเดินเล่นในเมือง Bath อะไรใด ๆ ยังไงก่อน เดี๋ยวก็ไปดูเอาข้างหน้าแล้วกัน การเที่ยวของเราไม่เคย plan ใด ๆจ้ะ ค่อยไปคิดเอาข้างหน้า โอเค เจอกันที่ Bath จ้ะทุกคน ถึง Bath แล้วจ้า เดี๋ยวออกไปข้างหน้าสถานีแล้วก็เดินเล่นในเมืองในเมืองอะไรกัน ก่อนไม่มีแผนอีกละคน ไปเอาทางไหนวะ อ๋อเจอละ นี่ในสถานี Bath โอเคจ้ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกสถานีกัน อ่า ออกมาข้างหน้าหน้าสถานีแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปตรง เอ่อ Roman Bath ก่อนดีกว่า มันเดินไม่ไกลเราก็จะเดินทั่วเมืองเลยนะคะ วันนี้ ไม่ได้มีอะไรมากก็เดิน นี่ด้านหน้าสถานีเดินไปนิดๆหน่อยๆ นี่จ้าอยู่หน้าสถานีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินไปตรง Roman Bath แล้วก็ตรงโบสถ์แล้วก็เออหาอะไรกินแถวนั้นก่อนดีกว่า ทุกคนจากตรงหน้าสถานีนะคะ เดินไปตรง Roman Bath อ่ะอ่า ศูนย์จุดสอง ไมล์ก็เดินประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินเล่นในเมืองกันไปแล้วกัน เดินดูอะไรไปถ่ายรูปไป ปกติมาแล้วจะเอ่อจะขับรถมานะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เดิน เออ เดี๋ยววันนี้เดินกันให้ทั่วเมืองไปเลยจ้ะ กับบาสของเราในวันนี้ วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ได้หนาวมาก แต่ก็เย็นๆนะ <sighs> อังกฤษ อังกฤษร้อนกี่โมง อังกฤษ summer กี่โมง นี่เดือนมิถุนาเอ้ย July แล้วสิ ไป เดินไปกันจ้าทุกคนจ๋า ตอนนี้เราเดินถึงตรง York Street แล้วนะคะ ใกล้ๆ Roman Bath ตรงนี้ก็จะเป็นย่าน shopping area มีร้านค้า มีร้านอาหาร คนเยอะมาก Bath วันนี้ดูข้างหลังเรา คนเยอะจริงๆ อืมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเล่นไปกันแล้วกัน York Street Bath Street นะคะ ก็เดินจากสถานีไม่ไกล โอเคนะจ๊ะ เดินมาถึงแล้วจ้า ตรงด้านหน้า Roman Bath แล้วก็ตรงอ่าโบสถ์ของเขาย่านแลนด์มาร์คตรงนี้คนก็เยอะมากๆ เออรอบนี้นะคะ เราจะไม่ได้เข้าไปใน Roman Bath นะคะทุกคน เพราะเราเข้าไปแล้วสองรอบจ้ะ เราก็เลยจะไม่เข้าเดี๋ยวเราอ่าจะไปค้นรูปในทริปเก่าๆของเรามา เออแปะแปะแปะให้ดูแล้วกันนะคะว่าด้านในมันเป็นยังไง หรือว่า เออทุกคนจะมา ก็เข้าไปได้มาซื้อ ticket วันนี้ โอ้โห คนเยอะอีกแล้วจ้ะ ด้านหน้านี่คนเยอะมาก อ๋อ วันนี้เขามีงานรับปริญญากันด้วย นี่ งาน graduation วันนี้นะคะที่ Bath คนก็เลยเยอะเป็นพิเศษเด็กๆเขามารับ เอ่อ จบจากมหาลัยกันวันนี้ คนก็เลยเยอะ เออ ไป เราเดินไปดูกันต่อ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์ละกัน เพราะโบสถ์อ่ะจะเข้าฟรีนะคะ แต่ตรง Roman Bath เนี่ยเราต้อง book แล้วก็ต้องจ่ายค่า ticket เข้าไปนะคะ เออ วันนี้เข้าไปในโบสถ์แล้วกันจ้ะ Oh my god ทุกคนจ๋าวันนี้เราอดเข้านะคะ เพราะว่าโบสถ์ปิด เพราะเขามีงานแบบเออ graduation วันนี้ที่ Bath เราก็เลยอดเข้าไปในโบสถ์ค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไร เราเข้าสองสามรอบแล้วอะเนาะ เออเออเออไม่เป็นไร อดเข้า <sighs> ไม่เป็นไรจ้ะ ให้ดูบรรยากาศวันนี้ คนเยอะมากๆ เดี๋ยวเราเดินเล่นกันต่อดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปตรงเออริมแม่น้ำไปตรงริมน้ำของเขาวันนี้บาร์เยอะคนเยอะเป็นพิเศษเพราะว่ารู้แหละวันนี้เขามาพิธีจบการศึกษากัน ข้างหลังก็เป็นโบสถ์ที่อยู่ตรงกลางเมือง Bath นะคะแบบใหญ่มาก Bath แบบเก่ามากทุกคนจ้าไปเดินต่อ เดี๋ยวรอร้านอาหารเปิดเที่ยงแล้วค่อยไปหาอะไรกินทีเดียวเลยดีกว่า โอเคจ้ะเดินเล่นต่อ นี่ทุกคนตรงข้างๆโบสถ์เขามี market ด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินเดินเข้าไปดูซิว่ามีอะไรขาย เออ ข้างโบสถ์มีมากุ้ง market ด้วย วันนี้ข้างนอกแบบลมเย็นมากจ้ะเราปวดหัวเลยอะลมมันแรงแล้วมันอยู่แบบเย็นๆอะใส่เสื้อมาก็ไม่ได้บางอะค่ะ เออ ข้างในตลาดก็จะขายแบบอ๋อ นี่มีครบนะในตลาดมาเดินเล่น ตลาดน่ารักน่ารัก อืม ในตลาดนะคะ เขาก็ไม่ได้แบบมีร้านค้าอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ตลาดน่ารักเลย มาเดินดูได้ เครื่องหนังของฝากโคมไฟของกินกาแฟ เออ ก็เป็นตลาดแนวเนี้ย เนี่ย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 ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> นะจ๊ะทุกคนมันเป็นตลาดเล็กๆเข้ามาอยู่ง่ายแต่มันน่ารักเลยอะโอเคเดินออกไปแถวๆริมน้ำกันดีกว่า จ้ะ เดินทะลุตลาดมาก็จะมาเจอ ริมน้ำเลย ริมคลองเลย โอเค นี่ทุกคนจ๋านี่คือร้านทาร์ตไข่ที่เราชอบกินที่ Bath นะ รสชาติมันดีมาก อร่อย เดี๋ยวเราไปซื้อกินกัน นี่นะคะ ทาร์ตไข่อร่อยอันละสองบาทสองพาว นิดๆ เดี๋ยวเรานั่งกินที่ร้านสักอันก่อนแล้วกัน ทุกคนนี่จ้ามานั่งด้านบนแล้วก็เออพักนิดๆหน่อยๆก่อนแล้วกัน เพราะว่า อากาศข้างนอกมันเย็นดิฉันปวดหัวค่ะ เออ แล้วก็ดูวิวไปนะ นี่จ้าได้มาแล้วอ่ะกินก่อน อืม อืม ยังไม่ได้กินข้าวกินขนมก่อนเลย พอร้านข้าวไม่เปิด คิดว่าครึ่งวันแรกจะอยู่ที่ Bath นะคะ ก็ตอนบ่ายว่าจะไป อีกเมืองหนึ่งข้างๆกัน เดี๋ยวดูก่อน อืม หมดเข้าโหวอย่างเงี้ย อร่อยเหมือนเดิม อืม กินฮอตช็อกโกแลตต่อจ้ะ ร้อนๆปวดหัวมากทุกคนอากาศเย็น ทุกคนจ๋าในร้านนะคะ เขาก็ทำสดๆแบบนี้เลย รสชาติคล้ายๆกินที่ลิสบอนเลยอะที่โปรตุเกสเลยอะก็ไม่ได้มีแค่นาท่านะคะ เขาก็มีขนมหลายแบบจ้า เฮ้ย มีไอศครีมด้วย เขาก็มี แอปเปิลคัสตาร์ดเลมอน peanut Biscoff and Nutella อ๋อมีวีแกนด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ ใกล้ๆ Putney Bridge จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรง Putney Bridge กันต่อ นิดๆหน่อยๆ ย่านนี้น่ารักมาก นี่เราอยู่ตรง Putney Bridge
As I look in the mirror, I love to see this dizzy girl looking back at me. As I look in the mirror, I love to see this dizzy girl looking back at me. Yo, check my profile pic, cause he speaks the truth. I ain't no size eight, but I'm a great date. It's in my booty, babe. Come share my sweet tub. Come along, boy, I'll be your full plate. I celebrate in style. I really shake my ass. Don't care what people think. When he's on top of me, I won't be on my phone. Too busy.
โอเค เราเดินแถวย่าน Putney Bridge เสร็จแล้ว เราเดินที่ Putney Bridge เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรงเอ่อ The Circle ของเขากันนะคะ นี่คือด้านหลัง สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนแล้วกัน รู้แล้วว่าจะกินอะไร ไม่พ้นอาหารไทยจ้ะ เพราะว่าที่ฉันหิวมากจ้ะ วันนี้ที่ฉันจะต้องใช้พลังอันล้นเหลือในการเดินทั้งเมืองจ้ะ จะต้อง มีสารอาหารที่มันจะเติมพลังให้เราไม่เหนื่อยไม่เพลียค่ะ โอเค Putney Bridge จ้า เราใกล้ๆสะพาน Putney นะคะ ก็จะมีเอ่อ Palace Garden นะคะ เขา วันนี้ Palace Garden แบบประดับดอกไม้แบบสวยมากจ้า ดูนะจ๊ะทุกคนจ๋าข้างหลังดิฉันจ้า สวยไหม เออ วันนี้เมื่อกี้ ตอนเช้าๆใช่ปะที่เดินมาปวดหูมากเพราะอากาศเย็นตอนนี้เอออากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาละ เดินสบายละ แล้วตรงตรงข้ามกับ Palace Garden ก็จะเป็นโบสถ์แล้วก็ตรง Roman Bath ที่เราเดินผ่านมา ตรงกลางเมืองบาธอะมันจะที่เที่ยวต่างๆ ที่แบบจุดแลนด์มาร์กอะมันก็จะใกล้ๆกันหมดนะคะ โอเค เดินเล่นต่อ นี่จ้ะทุกคนจ้ะเรากินข้าวจ้ะไม่พ้นอาหารไทยจ้ะร้านไทยตุนจ้า อยู่ใกล้ๆเอ่อตรง Roman Bath นะคะอยู่ในย่านช้อปปิ้งเลยสะดวกสบายมาก โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวกินปลาแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันต่อ มาแล้วค่ะ ข้าวผัดกะเพราจ้า ทุกคนจ๋า ข้าวผัดกะเพราเนื้อเสิร์ฟมาพร้อมไข่ดาวเลยนะคะ ทุกคนจ๋าอิ่มแล้วจ้า มีพลังแล้วจ้า เดี๋ยวเราเดินไปตรง Circle กันนะคะ ที่เขาจะเป็นตึกแบบที่มันจะเออเป็นตึกแบบกลมๆโค้งๆเออ แบบเนี้ย ก็เป็นจุดที่มันถ่ายรูปสวยหรือยังไงอ่ะฉันก็ไม่รู้ประวัติของเขาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไป เดินจากตรงนี้ไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ไมล์ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย โอเค let's go let's go let's go จ้า เดินถึงแล้วนะคะ ตรง Royal Circle ของเขา ก็คือมันจะเป็นแบบตึกที่มันจะรายล้อมเป็นวงกลม แล้วมันก็จะสวยจะตึกมันก็จะเป็นสีเดียวกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า ตรงกลางก็จะเป็นแบบสวนอย่างนี้ค่ะ ดิฉันไม่มีรูปถ่ายจ้าอ่ะเราลองเดินลองลองเดินรอบๆกันดูนะคะ เดินขึ้นเนินขึ้นเขามาเหนื่อยมากจ้า แล้วฝนก็จะรินรินโปรยๆจ้าประเทศอังกฤษจ้า มีความเทา มีความ grey จ้าวันนี้ไม่มีแดดจ้า แต่ฉันเหนื่อยมาก เดินมา นี่ให้ดูข้างหลังกับความตึกอลังการของเขาวู้ อ่ะเดี๋ยวไปอีกตรงจุดหนึ่งที่มันเป็น The Royal ตรงนั้นน่าจะเป็นโรงแรมหรืออะไร something แต่ก็จะเป็นแบบเป็นโค้งๆเหมือนกันอ่ะเราต้องเดินให้สุดโค้งจ้ะเราต้องเดินให้ครบทุกโค้งของตึกโค้งของเขา แล้วเราก็ไม่รู้ประวัติอะไรของเขาเลย แต่เราก็จะพาทุกคนไปดูนะจ๊ะ แล้วตรงกลางนี่คือต้นไม้อะไรที่มันใหญ่มากฉันก็ไม่รู้ค่ะ รู้แค่ว่าต้องมาทุกคนจ๋าเราพามาดูแล้วนะจ๊ะ Bath กับ Circle ของเขาค่ะ โอเค เดินต่อไปพวกเรา ทุกคนเราเดินมาถึงตรง Royal เขาเอ่อ Circle เขาอีกแล้วนะคะ ตรงด้านหน้าเขาอะก็จะเป็นตึกแบบโค้งๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนจ้า ดูข้างหลังนี่จะเป็นสวน แล้วก็ด้านหลังนี้ก็คือตึกค่ะ โอ้ มาคนเดียวอีกแล้ว ไม่ได้รูปอีกแล้วจ้าทุกคน อยากมีรูปกับเขามั่งก็ไม่ได้ โอ้ วันนี้ Bath อากาศก็อย่างเงี้ยค่ะ ครึมๆหมองๆหม่นๆโอ้ ทุกคน The Royal Circle ฉันเพิ่งมาอ่านจ้ะเขาคือ museum แล้วข้างในก็จะมี gift shop ด้วย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนดีกว่า ว่า gift shop เขามีอะไร แต่ museum นี่เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันแพงไหม โอเค โอเค ไป shop นี่เข้ามาใน shop ของที่เขาขายของที่ระลึกนะคะ ก็จะประมาณนี้ ผ้าพันคอน่ารักจังเลย เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ผ้าพันคอเป็นรูปผลไม้ น่ารัก เราไม่รู้จะทำอะไรนะคะใน Bath เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เอ่อ museum กันดีกว่า One Royal Admission Price นะคะ ผู้ใหญ่คนละ สิบห้าจุดห้า พาวด์ค่ะ ก็ไม่ได้แพงมาก เข้าไปดูสิว่าข้างในเขาคืออะไรยังไง ดีไหมอ่ะทุกคน ไม่มีอะไรเข้าละ ไม่มีอะไรทำ เข้าไปดีกว่า ทุกคนได้ ticket มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาพาชมนะคะ เขาไม่ปล่อยให้เราเดินเองนะคะ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ คือเราต้องเดินตามจุดนะคะ ทุกคนเราไม่สามารถที่จะเดินมั่วๆได้ เดินไปเรื่อยๆ เป็นจุดๆ แล้วเขาก็จะบรรยายไปตามแต่ละห้องให้เราด้วย นี่ค่ะ นี่เราเข้ามาในห้องแต่งตัวสำหรับที่จะเป็น ดินเนอร์ของเขานะนี่ Time to date for dinner สวยอ่ะ ห้องแต่งตัว นี่ดูห้องนอนข้างหลัง
I must say, Missus Montague.
เราก็เดินตามจุดต่างๆไปนะคะ เมื่อกี้เป็นช่องเป็นจากห้องแบบว่าเออ guest desk เป็นห้องแต่งตัวสำหรับเอ่ออาหารเย็นเสร็จแล้วก็เป็นห้อง entertain จ้า ไปต่อกันห้องต่อไป อันนี้เป็นห้องนอนของ
I will directly, ma'am.
ผู้ชายนะคะ gentleman
Aye, sir. I'll tell him.
แต่งตัว
In his room. Yeah.
ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องใต้ดินนะคะ ห้องใต้ดิน เดินลงบันไดนะจ๊ะ เข้ามาในห้องใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นแบบ เฮ้ยห้องคงห้องครัวใดๆอย่างนี้ป่ะ Go to the housekeeper อ๋อ เป็นห้องแบบ housekeeper นะคะ เป็นห้องคนทำความสะอาด ห้องแม่บ้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็ the kitchen ก็เป็นห้องครัว อืม โอ้ ทุกคนเมื่อกี้เราไปห้องครัวมาแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปห้องห้อง housekeeper หรือห้องแม่บ้าน
How
ทุกคนเราจบแล้วนะ อ่า ดูจนครบทุกห้องหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็เออออกจากตรง museum แล้วแล้วเราก็จะไปเดินเล่นในเมืองกันต่อดีกว่า เราคิดว่าเราคงไม่ไปเมืองข้างๆหรืออะไรแล้วนะ ตอนแรกบอกว่าจะไป แล้วดูเวลาแล้วว่าใน Bath มันใหญ่มากแล้วมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะ เออ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในเมืองกันต่อ จ้า ตอนนี้เราเดินมาตรงสวนนะคะ ที่มันอยู่ตรงด้านหน้าเลย เออตรงด้านหน้าตรงนี้ ข้างหลังเรา ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นสวน ให้นั่ง วันนี้อากาศแบบครึมๆอ่ะ เมื่อไหร่มันจะแดดอ่ะ ฉันอยากแดดบ้างแล้ว เด็กๆ เด็กมหาลัยจ้ะ นั่งกันเต็มเป็นแถวเป็นแนว โอเค เดี๋ยวเราเดินตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกัน เห็นไหม อากาศข้างหลังเรา เย้ นี่ทุกคน เมื่อกี้ที่เราไปใช่ป่ะเขาเรียกว่า number one Royal Crescent นะคะ เขาเป็นตึกแห่งแรกที่สวยแล้วก็สร้างใน Bath เลยนะ เออที่แบบว่าสถาปัตยกรรมแบบมันสวยมากๆ แล้วก็สร้างเป็นตึกแรกที่มัน เออเขาถึงเรียกว่า number one ไงเพราะ number one ไงเพราะว่าเขาสร้างเป็นตึกแรก แล้วก็ข้างในที่เราเข้าไปอ่ะ มันก็จัดแสดงห้องต่างๆนะคะ ห้อง breakfast ห้องนอน ผู้หญิงผู้ชาย ห้อง entertainment ห้องเอ่อห้องครัวห้องครัวแล้วก็ไปดูในนั้นมา สวยจ้ะอ่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นต่อดีกว่า เนาะ ทุกคนจ๋า นี่เดินมาจนถึงกลางเมืองแล้วจ้า ผ่าน shopping street อะไรอย่างเงี้ย เมือง Bath น่ารักมาก มากี่รอบก็ไม่ค่อยได้เดินไง เพราะว่าส่วนมากจะ ขับรถมาแล้วก็มากับ เอ่อผู้ยงผู้ใหญ่กับลูก ทุกคนก็จะไม่ค่อยเดินนะจ๊ะ แต่ดิฉันเดินเก่งมากจ้า เออ เดี๋ยวไปตรง Putney Street ต่อ แล้วกันนะจ๊ะ เมื่อกี้ก็บอกแล้วนี่ว่าจะไปดิด้านหลังก็สวยดูดูดูอาคารบ้านเรือนใน Bath เดินมั่วๆ เดินเก๋ๆของพวกเราเดินไปเรื่อยๆ ตามภาษา เดี๋ยวว่า ถ้าไปตรง Putney Bridge แล้วไม่มีอะไรก็ว่า เออเดี๋ยว จะกลับแล้ว แต่เราซื้อตั๋วกลับไว้หกโมงเดี๋ยวเราค่อยไปถามที่ เออสถานีเขาแล้วกันว่า เออฉันจะเปลี่ยนได้ไหมฉันจะกลับก่อนอย่างเงี้ยมันได้ไหมนะก็ไม่ค่อยเข้าใจ ระบบตั๋วในอังกฤษนะ บางครั้งก็แบบ ticket ไม่ได้โชว์เวลาก็ anytime เลย เออ อ่ะเดินต่อพวกเรา ร้านหนังสือน่ารักมากทุกคนจ๋า ร้านหนังสือใกล้ๆโบสถ์เลยนะ เข้ามาแบบน่ารักเลย เออมีหนังสือแล้วก็แบบโอ้สวย เราว่าเราไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวกลับลอนดอนเลยดีกว่าทุกคนจ๋าที่จริง Bath นะใช้เวลาเดินแล้วก็ เดินแบบเดินทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยครึ่งวันก็ หมดแล้วนะคะสำหรับเรานะจ๊ะแต่ใครจะแบบอยู่โททา คาเฟ่คาเฟ่น่ารักก็เยอะ จริง เมืองเขาน่ารักมากดูสิจ๊ะ ข้างหลังดิฉันนี่ เดิน เดินเล่น ใช้เวลาเดินทั้งวี่ทั้งวันก็ได้ แต่เราเป็นสายเดินเร็ว ก็นะเดินครบเกือบจะทั่วเมืองจุดแลนด์มาร์คต่างๆก็ครบหมดแล้วเออ วันนี้ก็จบ Bath เท่านี้ละกันเดี๋ยวไป หาซื้อ ของเล็กน้อยๆกับ ลอนดอนลอนดอน One Day Trip จากลอนดอน กับ Bath ก็จบเท่านี้นะจ๊ะ โอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ว่าเราจะไปไหนต่ออีกดียังไม่รู้ <laughs> โอเคจ้ะ Bath แล้วก็ bye bye